มีการแจ้งเข้ามานะครับว่ามีการเข้าใช้เส้นทางผิด จุดที่แจ้งปัญหาเข้ามาคือหากมาจากถนนรัตนาธิเบศร์จะเข้าสู่ Central Westgate บนแอปพลิเคชันจะแจ้งให้เราชิดขวาในจุดนี้ ซึ่งไม่ใช่ครับ หากใช้ช่องทางขวาจะเป็นการเดินทางเข้าสู่ M81 นะครับ เราต้องชิดทางด้านซ้าย สังเกตตรงป้ายตลิ่งชันพระประแดง แล้วตรงมาใช้เส้นทางกลับรถบริเวณใต้สะพาน กลับรถแล้วทางด้านซ้ายจะมีช่องทางเข้าสู่ห้างครับ แล้วหากใช้เส้นทางผิดเข้า M81 เราจะต้องตรงไปใช้ทางออกที่ด่านนครชัยศรีแล้วกลับสู่ด่านบางใหญ่ ตอนนี้ได้มีการเพิ่มป้ายบอกทาง และดำเนินการแจ้งแอปพลิเคชันนำทางให้แก้ปัญหานี้แล้วนะครับ